สวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ครับ
สวัสดีครับปรเมศครับ
ครับวันนี้อาจารย์ครับเห็น ตั้งประเด็นไว้คุยกันเรื่องดอกเบี้ย
ครับผม
ดอกเบี้ยนี่
<laughs> ออกจากหงุดหงิดธนาคารหน่อยนะครับ
ทำไมครับโดนขึ้นดอกเบี้ย
มันมีสี่เรื่องนะครับที่เกี่ยวประชาชนเนี่ยนะ
ฮะ
เกี่ยวกับลงทุนด้วยนะ
อืม
หนึ่งก็คือ การมองการแข่งขันระหว่างบริษัทไทยกับบริษัทต่างประเทศ
ครับ
ผ่านอัตราดอกเบี้ยนะ
ฮะ
การมองการแข่งขันระหว่างรายใหญ่กับ SME รายย่อยนะ
ฮะ
ผ่านดอกเบี้ย
ครับ
อันและอันที่สามเนี่ยมันก็มองเรื่องเศรษฐกิจบนท้องถนนผ่านดอกเบี้ย
ครับ
อันที่สี่ความแตกต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับเงินกู้ที่มันมากเกินไปนะ
ครับ
เอาประเด็นแรกก่อนนะ
ครับ
เราเนี่ย รัฐบาลนี้เนี่ยพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจพยายามกระตุ้นการลงทุนนะ
ฮะ
ต่างๆนะ
ฮะ
แต่บางครั้งเราก็ลืมมองถึงศักยภาพในการแข่งขัน
อืม
เราไม่ค่อยได้มองถึงว่า ตัวแปรที่ทำให้การแข่งขันของเราเนี่ยมันด้อยศักยภาพในตัวหนึ่งก็คือเรื่องดอกเบี้ย
ยังไงครับอาจารย์
ผมยกอย่างนะ เวลาญี่ปุ่นเนี่ยนะบริษัทญี่ปุ่นหรือว่าบริษัทจากยุโรปมาแข่งกับเรานะ
ครับ
ถ้าเขาหิ้วเงินไปต่างประเทศเนี่ยเขาหิ้วเงินไปต่างประเทศนะ
ฮะ ฮะ
ดอกเบี้ยก็ถูกมากครับ
อืม หมายถึงดอกเบี้ยจากประเทศเขาที่เขาหิ้วมาเนี่ยนะ
ใช่ถูกกว่าเราเยอะครับนะถูกกว่าเรานะ
อ่า ครับ ฮะ
หรือเขาแค่หิ้วกระเป๋ามานะ มาในแบรนด์เนมของบริษัทยักษ์ใหญ่
ครับ
มาถึงบ้านเราเนี่ยนะ
ฮะ
เพราะว่าดอกเบี้ยที่กู้จากธนาคารไทยเนี่ย
ฮะ
เขาได้อัตราต่ำกว่าคนไทยกู้ครับ
อืม
ยกอย่างนะก็อาจจะกู้ใน ดอกเบี้ยเนี่ยอัตรา4% 5%
ครับ
ในขณะที่คนไทยต้องกู้อาจจะ7%
อันนี้กู้จากธนาคารพาณิชย์เหมือนกัน
เหมือนกันนี่ครับ
อ่า
เพราะนั้นเขาเองนะก็มีพวกบริษัทต่างชาตินะเขามีทุนมหาศาลอยู่แล้วนะ
ฮะ ฮะ
แต่พอมาบ้านเรามาถึงดอกเบี้ยของเราเนี่ยปรากฏว่าบริษัทต่างประเทศใหญ่ๆเนี่ยได้ดอกเบี้ยถูกกว่า
ก็ยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่เลยมาแข่งกันแบบนี้
แต่ได้เป็นประหยัดครับ
อ่า
แต่วัตถุดิบที่เขาจะนำเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
เขาสามารถสั่งได้ทั่วโลกตามสาขาเขานะ
ฮะ
เขาสามารถเลือกแหล่งวัตถุดิบที่ถูกที่สุดมาให้เขาได้
อืม อืม
เห็นไหม แต่ก็มาถึงก็อาจจะลดเราก็มีการส่งเสริมการลงทุนลด
ลด
ภาษีวัตถุดิบ
ภาษีนำเข้าอีก
สารพัด
อืม
ที่ลำบากมากนะ
ครับ
ดูแล้วเนี่ย
ฮะ
ว่าคนไทยจะโงหัวขึ้นมาแข่งเขาเนี่ยมันไม่ง่ายเลย
ครับ
นโยบายของเราเองก็นโยบายดอกเบี้ยเราเองเนี่ยมันก็ไม่ส่งเสริมให้คนไทยแข่งต่างชาติได้อย่างเข้มแข็งนะ
อืม ครับ
มาดูเรื่องที่สอง
ครับ
ระหว่างรายใหญ่กับรายย่อย
อืม
เราในพูดที่ไหนก็ต้อง SME SME นะส่งเสริม
ฮะ
SME จังเลยนะ
ครับ
ดูดีครับ
ฮะ
แต่เชื่อไหมนี่ผมทำ SME อยู่เนี่ยกับญาติๆเลยนะ
ฮะ
เวลารายใหญ่ไปกู้ทีร้อยล้านพันล้านนะ
ฮะ
ดอกเบี้ยไม่เกิน 5% นะครับ
อ่าแล้ว SME เท่าไหร่ครับอาจารย์
SME 8 บวกครับ
อ่า
ต้อง8 8 8.5 8.4 8.3 และอาจจะไปถึง18ถึง20ครับ
ฮะ โอ้
และเหตุการณ์ว่าบริษัทเรามี เครดิตมากน้อยแค่ไหนตลาด
ฮะ
นะธรรมดาก็8 8.5 8.6 ว่าไปนะ
อืม ครับ
แต่สมมติว่าเขาไม่ไว้ใจเรานะ
ฮะ
รู้นะครับ 18% เลยครับ
อ๋อก็เขาบอกว่าแหมรายใหญ่ที่เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนี่เขาโอ้หลักประกันเขายังไงเขาไม่เบี้ยวแน่แต่ SME นี่เดี๋ยวก็เจ๊งเดี๋ยวก็เจ๊ง
ใช่ ใช่ใช่ไหมคือรายใหญ่ทุนเขาก็เยอะอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ไหมตลาดเขาก็ครองอยู่แล้ว
ฮะ
มองผ่านดอกเบี้ยเนี่ยโอ้ยเขาได้ต่ำกว่าเราเท่าตัวอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เรากู้มา 8.5 เขากู้ 4.5 อย่างเงี้ยตายเนี่ยมันจะสู้ได้ยังไงครับ
อืม ฮะไอ้ตรงนี้อาจารย์ครับถามนิดนึงไอ้การกำหนดอัตราดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ย ธนาคารพาณิชย์แต่ละธนาคารเขากำหนดเองหรือว่าต้องมีกฎเกณฑ์จากแบงก์ชาติเข้ามากำกับดูแล
ผมพูดนะผมพูดอัตราเฉลี่ยนะ
ฮะ
อัตราเฉลี่ยที่เรา8 8 บวก 8 บวกนะ
ครับ
มันอาจจะ 8.1 8.2 8.3 8.4 8.5 แล้วแต่ธนาคารจะกำหนดนะ
ฮะ ฮะ
แต่โดยเฉลี่ยหารออกมาแล้วเนี่ย8 บวก
อ้าวกลางๆ8บวก อ่า
อย่างเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วเหมือนกันนะโอ้โหนี่แล้วมันจะสู้ยังไงเนี่ยผมนึกไม่ออกจะสู้ยังไงนะ
อืม อืม
ตลาดก็ครองอยู่
ฮะ
เงินทุนเขาก็มาก
อ่า
ก็มาใช้บริการธนาคารโอ้ดอกเบี้ยเราถูกเราครึ่งหนึ่ง
อ่าคือ SME ก็แบกน้ำหนักอะพูดง่ายๆต้นทุนสูง
เราจะสู้ได้ยังไงเนี่ย ใช่ ถูกต้องแต่เวลาพูดจะส่งเสริมจังนะ
อืม
SME
ฮะ
คุณจะไปธนาคารมันมีแห่งเดียวเลยนะ
ฮะ
มันแล้วที่สำคัญนะเราก็กู้ยากด้วยนะ
ครับ
กู้ยากไม่จะกู้ SME ก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ฮะ
ต้องไปเอาคุณมาค้ำประกันด้วยนะ
ฮะ
ต้องไปเอาการเป็นมาค้ำประกัน ต้องเสียค่าเบี้ยค่าประกันกันไป มันลำบากมากเลยนะพวก SME อย่างเราเนี่ย
อืม
แล้วลูกผม ภรรยาผมหรือว่าญาติผมอยู่กับ SME อยู่เศรษฐกิจบนท้องถนนนี่นะ
ฮะ
โอ้โหลูกค้าก็หายหมดดอกเบี้ยก็แพง
อ่า
มันจะสู้อย่างไร
อ่าอันนี้อันที่สองครับอาจารย์อันที่สาม
นะ อันนี้อันที่สองนะ
ฮะ
อันที่สองแล้วอย่ากับเล็กนะ
ฮะ
อันที่สาม เศรษฐกิจบนท้องถนน
เศรษฐกิจบนท้องถนนพวกแม่ค้า พ่อค้าต่างๆหาบเร่แผงลอย
ใช่ จำได้ไหมครับที่ผมพูดกับทางประเมศว่าตอนนี้นะถ้าเรากระตุ้นเศรษฐกิจนะ
ฮะ ฮะ
ต้องส่งเสริมเศรษฐกิจบนท้องถนน
ครับ
ถูกไหม
จำได้ครับ
บนพื้นที่ต่างๆบนพื้นที่สาธารณะต่างๆเนี่ย
อืม ฮะ
ก็เห็นสมคิดเขาก็คิดคล้ายๆกันนี่
ฮะ
อาจจะเปิดพื้นที่วัดอะไรต่างๆนะ
ฮะ
อันนี้ผมเรียกรวมๆว่าเป็นเศรษฐกิจบนท้องถนน
ครับ
ทีนี้ ถ้าเราจะทำเศรษฐกิจบนท้องถนน
ฮะ
คราวนี้เวลาจะวิ่งไปกู้นะ
อืม
มันเกือบจะมีธนาคารพาณิชย์ไหนจะให้เราอะครับ
เออจริงด้วยอาจารย์
นะก็อาจจะวิ่งไปหาธกส.ออมสินหน่อยนึง
ออมสิน
ออมสินก็พออยู่มีอยู่บ้างนะ
ฮะฮะ
ดอกร้อยละ 9ครับอย่างน้อยครับ อย่างน้อยร้อยละ 9นะ
ร้อยละ 9ต่อปี
ใช่
อ่า
ร้อยละ 9นะ
ฮะ
ของธนาคารพาณิชย์เนี่ยถ้าเป็นเขาเรียกว่าต่ำสุดแล้วนะก็8
ฮะ
แต่ของออมสินต่ำสุดก็คือ9
อืม
9แล้วก็บวกนะ
ฮะ
ใช่ไหมคราวนี้แล้วก็ไปจะกู้ง่ายนะ
อืม
แล้วจะวิ่งไปไหนเนี่ยพวกเศรษฐกิจท้องถนนเนี่ยดังนั้นถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรอยากจะลงมือกู้นะ
ฮะ ฮะ
อย่างพอเริ่มต้นเนี่ย คุณต้องวิ่งไปหาเงินนอกระบบ
อ่าใช่อันนี้อันนี้
10% 20% ต่อเดือน
อันนี้ง่ายเลยเพราะว่ามันมาหาทุกวันเลยอาจารย์ในพวกนอกระบบเนี่ย
ง่ายเลย มาทุกวัน <laughs> ความสะดวกของเราคือมันง่าย
<laughs> ฮะ
ไม่ต้องมีสัญญา
อ่า
แต่มาทวงทุกวัน
ฮะ
10% 10% เดือน
ครับ
แล้วที่คุณลองคิดดูนะถ้าผมคิดจะขายของริมถนนข้าวผัดกะเพรานะ
ครับ
โอ้โหดอกเบี้ยเข้าไป10% 20% นะ แล้วคุณจะไปสู้เซเว่นอีเลฟเว่นได้ไหมเนี่ย
อ่า อืม
เซเว่นอีเลฟเว่นกู้มา4% 5% ต่อเดือนต่อปี
ฮะแม่
โอ้โหมันจะสู้ได้ยังไงเนี่ย
ตัวใหญ่กว่าต้นทุนถูกกว่าอีก
โอ้โห คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่ารัฐบาลมองเห็นตรงนี้ไหม
อืม
ผมพูดจากสิ่งที่ผมทำอยู่ไง
ฮะ
ผมไม่ทำเองนะผมญาติพี่น้องผมทำอยู่
หมายความว่า อาจารย์กำลังจะบอกว่า ดอกเบี้ยนี่มันเป็นหัวใจสำคัญเลยที่เราน่าจะต้องหันไปพิจารณากัน
ผมว่าต้องพิจารณามากๆนะ
ครับ อืม
อันนี้ผมมองแล้วมัน คือคนเล็กคนน้อยนี่นอกจากดอกเบี้ยจะแพงแล้วนะ
ครับ
มันยังกู้ยากอีกอะ
อืม
นะเขาก็อ้างนะโอ้ยอาจารย์ผมมารับเงินฝากจากประชาชนนะ
ฮะ ฮะ
ผมต้องทำให้เงินประชาชนปลอดภัย
อืม
ผมจะปล่อยซี้ซั้วได้ยังไงมันก็มีเหตุผลนะมาฟังได้อยู่
อ่า ฮะ ครับ
นะมาฟังได้อยู่ แต่คุณเชื่อไหมหนักกว่านั้นอีกนะ
ฮะ
ถ้าผมผิดนัดนะ
อ่า
เรากู้มา10% 18% 15% ต่อเดือน
ครับ
ต่อปี พอผิดนัดปั๊บ มันปรับเท่าไหร่รู้ไหม นู่นไปถึง28%ต่อปีครับ
อืม
ไปถึงขนาดนั้นเลยนะ
ฮะ
แล้วไอ้ธนาคารต่างชาติหนักกว่านั้นอีกนะพวกซิตี้แบงก์ปรับแพงกว่านั้นอีกแพงกว่าอีกนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ เคฮะ
ปรับแพงกว่าอีก35% 30% ไปเลยนะ
ฮะ
ตายแล้วแล้วไอ้คนค้าขายริมถนนนี่มันจะหากินยังไงวะเนี่ย
อืม ฮะอืม
ดอกเบี้ยอย่างนี้นะก็ต้องวิ่งไปหา นายทุนนอกระบบ
ครับนอกระบบก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่
โยนเข้าไปอย่างทีนี้ธนาคารก็พูดเลยนะเห็นไหมล่ะผมมาดีกว่านายทุนนอกระบบตั้งเยอะไปโน่นเลยนะ
อืม อืม ฮะ
<laughs> ได้ที
ครับ
เอาเลยนะผมเป็นตั้งเยอะ
ห มายความว่าแล้วมันมีวิธีการที่ทำให้ดอกเบี้ย ที่จะมาปล่อยกู้กับ ธุรกิจ SME หรือธุรกิจที่อาจารย์บอกว่าธุรกิจเศรษฐกิจบนท้องถนนเนี่ย ได้ต่ำกว่านี้อีกโดยที่ธนาคารเขาเองเขาก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องมันจะเสี่ยงไหมเดี๋ยวนายปรเมศนายณรงค์นี่แหมไม่มีหลักต้องหลักทรัพย์ธุรกิจอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเราจะเบี้ยวหนี้หรือเปล่านี่จะสูญไหมมันมีวิธีการไหมล่ะอาจารย์
เอาอย่างนี้ครับผมคิดถึงอาจารย์ผมนะ
ฮะ
ผมนี่ทำงานธนาคารกับคนจนเนี่ยนะ
ครับ
ตั้งแต่ยุคอาจารย์ป่วยนะ
ครับ
อาจารย์ป่วยตอนนั้นแกส่งเสริมสินเชื่อชนบทใช่ไหม
ครับ
แกก็บอกเลยนะ ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง จะต้องปล่อยเงินกู้ ในอัตราดอกเบี้ยไม่เกินเท่านี้เท่านี้
ครับ
ให้แก่ภาคชนบท เป็นสัดส่วนเท่านี้เท่านี้เช่นบอกว่าปีนี้
อืม
นะธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งต้องปล่อยสินเชื่อ ให้แก่ภาคชนบทไม่ต่ำกว่า20%ของสินเชื่อทั้งหมด
อืม
ดอกเบี้ยไม่เกิน15%เขาเล่นนี้เลยนะ
ฮะ ครับ
จันป่วยนะ เป็น policy ของรัฐบาลเป็นนโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายของ ธนาคารแห่งประเทศไทยเลย
ครับ
แล้วถามว่าทำไมทำไม่ได้หรอ
อืม
เอาจากนี้ไปเราต้องการส่งเสริม SME ดังนั้น เราขอวางนโยบายว่า ให้ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง จะต้องปล่อยสินเชื่อให้ SME ทั้งหลายไม่น้อยกว่า20%ของเงินกู้ที่ปล่อยทั้งหมด
ครับ
ดอกเบี้ยไม่เกิน15% ตามกฎหมายแพ่งนะ
อ่า ฮะ
ทำได้ไหมก็ได้
อืม
ไม่ทำได้ทำอ่ะ
แล้วส่วนว่าจะไปหากลไกวิธีการอะไรเพื่อให้มันรัดกุมอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อีกหนึ่งก็อาจจะต้องมีคนนั้นคนนี้มาค้ำประกันนะก็ว่าไปเดี๋ยวนี้ก็มีสถาบันการเงินค้ำประกันอยู่ใช่ไหม
อ่า อ่า หรือเดี๋ยวนี้เขามีอะไรนะอาจารย์รวมกลุ่มกันแล้วก็ค้ำกันไปค้ำกันมาอะไรอย่างเงี้ย
คุณอาจจะ เขาก็มีอย่างนี้ก็เป็นหลักการทั่วไป
ฮะ
ถูกไหม
ฮะ
ทำไมไม่วางระบบอย่างเงี้ยถ้าคุณส่งเสริมจริงๆอ่ะ
ครับอืม
แล้วถามว่า ทำไมพวกแบงค์ทั้งหลายเนี่ยเศรษฐกิจมันตกต่ำนะ
ฮะ
มันไม่มีกำไรมากแล้วดอกโมโนนะก็10 เดือน12 เดือน
ฮะ
เพราะอะไร
อืม
ก็เพราะว่าเงินฝากเนี่ยมันต่ำเตี้ยติดดิน
อืม
ออมทรัพย์เหลือ50 ตังค์นะครับ
อ๋อ
ต่อปีอ่ะ
เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยคิดกันแล้วเรื่องดอกเบี้ยออมทรัพย์เนี่ย
<laughs> อ้าวเราจะฝาก3 เดือน
ฮะ
3 เดือนก็หนึ่งอย่างมากนะ
ฮะ
1.2 1.5
ครับ
3 เดือนนะไป6 เดือนก็เป็น 1.6 1.7 ไป2
ฮะ อืม
ปีเนี่ยอย่างมากก็2 บาท
ฮะ
สูงสุดแล้วนะแต่โดยทั่วไปมักจะเป็น
ฮะ
1.9 1.8 นี่2
อ่า
ปีนะ
ฮะ
ฝากประจำ2 ปีห้ามถอนนะ
ฮะ
แล้วคุณลองคิดง่ายๆสมมติว่าฝากประจำ2 ปีนะ มันจ่ายดอกเรามา2 บาทตรงนี้ต่อปีนะ
ครับ
แต่ฝากประจำ2 ปีเนี่ย มันนำไปปล่อยให้คนอื่นเขาเนี่ย
ฮะ
10% ต่อปี
โอ้โห
เพราะนั้นได้กำไร 8% ช่องว่างนะ
อาจารย์ณรงค์จะมาบอกว่า
แต่ 2% ได้ไป 10%
ได้กำไรเยอะไม่ได้ผมเป็นนายแบงค์ผมก็ต้องมีค่าบริหารจัดการมีเงินดงเงินเดือนค่าตึกค่าแอร์อะไรผมสิ
อ๋ออย่าลืมนะ
ฮะ
นอกจากดอกเบี้ย 8% แล้วนะ
ฮะ
มันมีค่าธรรมเนียมจุกจิกอีกอ่ะ
อ่า
ค่าธรรมเนียมจุกจิกยังไม่พอนะ มันจะมีลักษณะของแถมอีก
อะไรครับ
จะกู้เงินใช่ไหมต้องทำค้ำประกันเท่านั้นเท่านี้นะประกันชีวิตนะครับ
อืม อ่า อ๋อ อ่าแต่นี้มีทุกแบงค์
ประกันโน่นประกันนี่สารพัดขายประกันก่อนนะพอจะกู้เงินเนี่ยขายประกันก่อน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ซื้อประกันเขาเนี่ยเขาไม่อยากให้
ฮะ เขากลัวกลัวลูกหนี้ตายเดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายหนี้
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ฮะ
เพราะทุกท่านเนี่ยโอ้โห มันมีแต่ธนาคารพาณิชย์ในเมืองไทยนะครับ
ฮะ
ที่ช่องว่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้มันสูงขนาดนั้นนะครับ
ฮะเอออาจารย์โดยทั่วๆไปอย่างในประเทศตะวันตกหรือประเทศที่เขาเอาแหละมีความเป็นธรรมกันพอสมควรในระบบเศรษฐกิจเนี่ยอัตราดอกเบี้ยความห่างระหว่างเงินฝากกับเงินกู้เนี่ยมันอยู่ขนาดไหนประมาณยังไงอาจารย์
สูงสุด 5% ครับ
อ๋อ
สูงสุด แต่โดยเฉลี่ยนะครับ
ฮะ
ประมาณ 2.5 ถึง 3 ครับ
อ๋อ ธนาคารเขาก็อยู่ได้นะอาจารย์ไม่ขาดทุนไม่อะไร
โอ้โหเขาก็เข้มแข็งกว่าเราเยอะ
อ่า
แต่ของเราเนี่ยอย่างต่ำก็5ครับ
ฮะ
<laughs> อย่างสูงไป10เลยครับ
อ่า
อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อันนี้ถามว่า
อืม
เราก็บอกว่าใช่ไหม
ครับ
โอ้เศรษฐกิจมันตกต่ำกำลังซื้อไม่มีเงินไม่หมุนสะพัดอย่างโน้นอย่างนี้ มันจะหมุนยังไงมันไปกองธนาคารหมดนะครับ
อืม
นะและธนาคารก็ปล่อยเฉพาะให้คนที่มันรวยมากๆครับ
ฮะ
เงินไปกระจุกตัวอยู่ที่คนรวยครับ
อืม
คนรวยเท่านั้นกู้ได้มากคนจนกู้ไม่ได้
คน
คนจนต้องการเงินมากแต่กู้ได้น้อย
ฮะ ฮะ
คนรวยความจริงแล้วก็ไม่ต้องการเงินมากนะครับแต่กู้ได้มาก
ฮะ ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
มันเพี้ยนนะครับระบบเนี่ยนะ
เขาก็เลยบอกว่าเวลาคนรวยจะเริ่มต้นอะไรเนี่ยมันง่ายกว่าคนจนเยอะแยะเลย
โอ้ย ง่ายกว่าเยอะครับ
อ่า
ลูกคนรวยเนี่ยอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาใช่ไหม
ฮะ
เรียนหนังสือก็สอบตกนะ
ฮะ
อีเด็กแกะกะ เที่ยวเว้นไปวันๆดูแต่สมาร์ทโฟน พ่อบอกว่าทำงานไม่ได้ไปทำธุรกิจไป
อ่า
แต่เรากู้เงินดูสิ ลองทดลองไปถึงกู้10 ล้าน
อืม
พ่อกำให้จบแล้ว
ฮะ
<laughs> ใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้ยลูกคนจนเนี่ยจะเริ่มต้น ทำค้าขายริมถนนนี่นะจะกู้สัก100,000
ฮะ
บาทยากยากครับ
อืม
รู้จะหาจากไหนอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่คนไม่อยากทำหากินไม่ใช่คนไม่อยากค้าขาย
ฮะ
แต่เงินทุนเนี่ยดอกเบี้ยมันแพงเกินไป
รัฐบาลควรจะทำอย่างไรเรื่องแบบนี้ครับอาจารย์ครับ เอารูปธรรมเลยอะ
มันก็มีโครงการเยอะแยะที่พูดนะโครงการคนทำธุรกิจมาสารพัดพูด
ฮะ
แต่ที่พูดกันอยู่นะในทางปฏิบัติมันมีจริงไหมล่ะ
อืม
สังคมไทยเป็นสังคมวาทกรรมครับ
ครับ
โอ้ยคนคิดประดิษฐ์คำวาทกรรมคำขวัญเต็มท้องถนนไปหมดครับแต่ทุกคำขวัญที่พูดมาวาทกรรมที่พูดมาเนี่ย10 อย่างทำสักอย่างหรือเปล่า
ฮะ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
ถ้าเราจะเสนอแล้วครับอาจารย์สมมติเอาเนี่ยแม้ทีมงานดรสมคิดฟังอาจารย์ณรงค์ทุกวันเลยเพราะว่าอาจารย์ณรงค์พูดถึงบ่อยเนี่ยนะฮะ บอกผ่านไปยังไงบ้าง
คือ ผมมองผ่านดอกเบี้ยนะ
ฮะ
ผมอยากให้เอานโยบายของอาจารย์ป่วยมาใช้ไง
ครับ
สมัยนั้นเราต้องบอกว่าแน่นอนเกษตรกรรมเนี่ยคือพื้นฐานหลักของเรา
ครับ
นะเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติถูกไหม
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคทุนนิยม
ฮะ
เมื่อยุคเศรษฐกิจค้าขายถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดูกสันหลังของเราเนี่ย คือเศรษฐกิจบนคือพ่อค้าแม่ค้าบนท้องถนนและกรรมกร
ครับ
เอาละผมเสนอเรื่องกรรมกรเรื่องธนาคารแรงงานมาหลายครั้งไม่เคยได้สักที
ฮะ
คราวนี้เห็นน้องสมคิดก็ชูเรื่องเอจบี
ฮะ
ว่าดีแล้วน้อง ขอฝากเล่นน้องนะ ช่วยเอานโยบายอาจารย์ฝนมาใช้เถอะนะ
อ่า
ว่า ต่อไปนี้เศรษฐกิจบนท้องถนนนะต่อไปนี้เศรษฐกิจ SME เนี่ย เราจะกำหนดเป็น policy เป็นนโยบายรัฐบาลว่า ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง จะต้องปล่อยสินเชื่อ SME หรือสินเชื่อเศรษฐกิจบนท้องถนนไม่น้อยกว่า20%ของสินเชื่อที่ปล่อยทั้งหมดจะได้ไหม
อืม ครับ ให้เป็นนโยบายไปเลย
ให้เป็นนโยบายไปเลยครับ
อ่า
จะได้ไหม
ฮะ
ได้เพราะอะไรไม่ได้เพราะอะไร
ฮะ
ชี้แจงกันหน่อย
ฮะ
ทำไมอาจารย์ฝนถึงกล้าฟันธงว่าได้
อืม
เพราะเกษตรกรเนี่ย ขนาดว่า เกษตรกรเขามีความเสี่ยงสูงกว่าเยอะนะ
ครับ
จากนั้นผมอยู่แบงก์กรุงเทพเราก็ปล่อย นะแต่แบงก์กรุงเทพเขาฉลาดไงเขาตีบอกว่าผมปล่อยนะแต่ขอให้ไปร่วมมือ
ฮะ
CP ได้ไหม
อืม
CP จะเป็นผู้กำกับการประจำโครงการ CP อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็โอเคแต่อย่างน้อยยังถึงก็ยังเชื่อเกษตรกรยังได้คิวได้กู้ผ่าน
ฮะ
CP อะไรก็ว่าไปนะ
ครับครับอืม
แต่ว่ายังกู้ดอกเบี้ยถูกหน่อยนะ
ฮะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้เดี๋ยวผมเชื่อน่าจะไปได้นะ
ครับเอาละครับอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับอาจารย์ในการที่จะ
ครับผมครับ
ให้คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาก็คือเรื่องดอกเบี้ยนะครับวันนี้เป็นประเด็นที่เราคุยกันวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ